สวัสดีครับ วันนี้พบกับรถยนต์ Land Rover นะฮะซีรีส์ สอง เอ นะครับผม สามประตูช่วงสั้นแท้นะครับทะเบียนแท้ครับผม รถแจ้งหยุดใช้ครับผม ก็จดทะเบียนใหม่ แล้วก็เข้าตรวจโอนได้เลยครับ ทะเบียนแท้นะครับผมเป็นสามประตูสเตชันวากอนแท้ครับ บอดี้สีก็เพิ่งทำมาได้ไม่นานนะฮะแต่ก็ทำมา ทำมาได้คุณภาพประมาณนึงฮะไม่ถือว่าดีมากนะฮะ รถเครื่องต้องไปเช็คนะครับผมเพราะว่าแกจอดนานหลังจากทำสีมาก็จอดยาวเลยฮะ รอบคันก็ประมาณนี้นะครับผม เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับเกียร์เดิมคานเดิมครับโฟร์วิวครับผม โอเคเล่มเอกสารครบหมดนะครับเจ้าของยังมีชีวิตอยู่ครับผม เล่มอะไรครบหมดเลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดเลข อะไรตรงหมดครับผมเข้าตรวจได้เลยคันนี้แต่ต้องไปทำเครื่องให้ติดนะฮะ ที่เลขหูแหนบครับผมเดิมนะฮะเดิมหมดครับคันนี้ ไม่โฟกัสโอเค มาดูภายในนะครับผม พวงมาลัยเดิมนะครับ วงหน้าปัดคันนี้เป็น push start นะครับผม ต้องไปไล่นะฮะเพราะว่ารถจอดนานแต่เครื่องหมุนปกตินะครับไล่ไฟไล่น้ำมันอะไรให้ครบครบเบาะนี้ก็มีนะพอดีผมถอดล้างครับผม มีครบครับ ปึ๊บ ช่วงล่างครับผม ช่วงล่างก็มีสนิมนะครับ ตีว่าชัสซีก็ต้องไปไปทำหน่อยครับผมถ้าจะให้สวยเนียบนะฮะ เม็ดองเม็ดอาร์ค ยังอยู่ครับสวย บางๆฮะ ช่วงล่างนะครับผม ถ้าจะละเอียดจะอะไรก็ต้องไปทำเพิ่มนะครับ ขายเหมาะกับสาย Restoration ครับผม เบาะเบอร์ครบนะครับภายในประมาณนี้ครับผม กันแมลงอะไรก็อยู่ครบครับ กระจก Triple X นะครับ เอกสารครบนะครับผม เปิดราคาอยู่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ครับผม ดูห้องเครื่องนิดนึงห้องเครื่องนะฮะเครื่องเป็นเครื่องเดิมคาบูโฟเล็กนะฮะ ประมาณนี้ครับผม เผื่อใครสนใจเป็นสารตั้งต้นนะครับเช็คเครื่อง จดทะเบียนอะไรก็เรียบร้อยก็จบแล้วครับถือว่าเป็นสารตั้งต้นที่ราคาไม่แพงครับผม